สาวงามบ้านนาโพมาแล้ว โอ้โหเอาจริงๆน้องเหมือนหุ่นยนต์เลยตอนนี้นะ <laughs> ซึ่งในขยับตัว
ครับแบกพุงไปเที่ยวครับวันนี้จะพาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศ ความงดงามของเมืองหินบูนครับ กับเรื่องราวการเดินทางครับจะไปหาน้องล่านางซึ่งเป็นสาวลาวคนงามที่กำลังโด่งดังในโซเชียลตอนนี้ครับ กับเรื่องราวการเดินทางครั้งนี้ครับไม่ง่ายเลยจริงๆครับ ที่จะมา เอ่อตามหาช้างเผือกกลางหุบเขานะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศเมืองหินบูนเป็นเมืองที่มีภูเขาหินปูนสวยงามมากๆเลยนะครับนะ กับบรรยากาศเรื่องราวการเดินทางครับแบกพุงไปเที่ยวร่วมเดินทางไปด้วยกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์คลิป subscribe นะครับเดินทางไปด้วยกันครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยดีกว่าว่าหนทางไปบ้านน้องล่านางเป็นยังไงนะครับติดตามกันครับ และแล้วตอนนี้นะครับเราก็ มาถึงทางเข้าหมู่บ้าน นาโพนะครับออกจากถนนใหญ่นะครับเพื่อจะเข้าทางดินนะ ยังเป็นทางดินแดงเลยนะครับ ช่วงหน้าฝนหน้าน้ำเนี่ยตรงนี้เนี่ยน้ำท่วมนะครับทุกคน มี หลายๆคนที่เขาเดินทางมากันช่วงหน้าฝนเนี่ยตรงนี้คือน้ำท่วมเลยนะ แต่ช่วงน้ำไม่ท่วมก็ฝุ่นจะเยอะแบบนี้ครับเป็นถนนดินแดงนะ แต่ถือว่า หนทางค่อนข้างที่ยังสบายมากนะเพื่อเทียบกับหลายๆที่ที่ แบกพุงไปเที่ยวของเราเคยไปมานะผมบอกเลยว่าหลายที่นี่แบบโหดกว่านี้เยอะนะ ตรงนี้นี่ถือว่ายัง เด็กๆอยู่เลยนะยังถือว่าถือว่าหนทางนี้ยังสบายมากเลยนะครับนี่ นี่ เราจะไปหาน้องล่านางครับไป เอ่อ สวัสดีปีใหม่นะแล้วก็ มีของเล็กๆน้อยๆเอาไปให้น้องด้วยนะเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ตามเรื่องราวการเดินทางของเราครับแบกพุงไปเที่ยวครับสรรหาช้างเผือกความงามที่ถูกซ่อนอยู่กลางหุบเขากลางป่าดงนะครับหมู่บ้านลึกลับหมู่บ้านอาหารไกล เรามีทางไปเราก็จะไปหาให้ทุกคนได้มาติดตามชมครับ น้องล่านางนี่ค่อนข้างจะดังมากในโซเชียลนะมีแบบ ยูทูบเบอร์มี บรรดา creator บรรดา พี่ๆหลายๆคนนะครับที่เขาทำเพจทำช่องนะก็มาถ่ายให้ทุกคนชมกัน วันนี้วันดีขึ้นปีใหม่นะครับก็อยากจะมาหาน้องสักหน่อยนึงนะ พอดีว่าเราก็ ภารกิจเดินทางถ่ายงานกินเจียง ในลาวก็ หลายๆที่นะครับไปกันไกลเลยก็นี่มีโอกาสมาท่าแขกมาคำม่วนมาฝั่งนี้ก็ แวะมาหาน้องล่านางนะครับที่หินบูนนะหินบูนเนี่ยเป็นเมืองสวยงามเมืองหนึ่งเลยนะครับที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะครับมาติดตามดูเรื่องราวดีกว่าครับว่าหนทางไปบ้านน้องเป็นยังไง นี่ครับทุกคนและแล้วเราก็มาถึงบ้านนาโพนะครับ บ้านของสาวคนงามของเรานะครับ หมู่บ้านนาโพเนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ อยู่กลางหุบเขา มีทุ่งนงทุ่งนาครับ อยู่ติดกับลำน้ำประกัน ซึ่งเป็นลำน้ำเส้นหลักนะครับ ที่ใช้ ทั้งอุปโภคแล้วก็อาจจะบริโภคด้วยนะ ก็เป็น อีกหนึ่งหมู่บ้านนะที่แบบถือว่า เป็นมินิมอลเงียบสงบนะครับนี่ บอกเลยว่านี่น่าจะเป็นครั้งที่สามนะ ถ้าจำไม่ผิดสามหรือสี่แล้วนะ ที่เรามาบ้านนาโพนะ มาหาน้องล่านาง และแล้วเราก็มาถึงแล้วครับ นี่ ร้านค้าเล็กๆนะครับ ใน บ้านนาโพครับ ไม่รู้ว่าน้องอยู่หรือเปล่านะ อ่า อ่ามาถึงแล้วครับ บรรยากาศร้าน ของล่านางครับ โอ้โห แม่สวัสดีครับ สบายดีปีใหม่ เออ มามาสองคนครับ แต่ แต่ถ้าเห็นสามคนเมื่อไหร่แสดงว่าไม่ใช่ละ ใครตามมาด้วยวะอีกคนหนึ่งอ๋อ โอ้โห แม่เคลียร์พื้นที่เลย เตรียมจัดการแสดงเรียบร้อย <laughs> เต็มเวทีเลย แล้วนางไม่อยู่เหรอ อยู่บ่อยู่นะ โอเคทุกคน สาวงามคนสาวงามของเราอยู่นะวันนี้นะ คิดว่าไม่อยู่ซะแล้วนะ โอ้โห มาถึงคือกินน้ำมะพร้าวก่อนเลยนะ โอ้โหเก้าเก้าคือต้องโดบก่อนเลยนะ
ง่วงนอน
ง่วงนอนนะ ไม่ใกล้เลยทุกคนนะ เส้นทางมาเนี่ยมันเป็นทางตรงยาวยาวมาก่อนเลยนะ มันก็ทำให้ง่วงเป็นเรื่องปกตินะ โอเค เดี๋ยวไปติดตามดูว่า วันนี้สาวคนงามเราจะ งามขนาดไหนนะ โอ้โห สาวงามบ้านนาโพมาแล้ว โอ้โห สวัสดีน้องล่านาง เอ๊รถคุ้นคุ้น เนี่ย <laughs> โอ้ย
อันนี้ปลาลูกอม
เออ มือก็ถือทั้งลูกอมถือกำทั้งเงินกำเออ ไม่เก็บให้มันดีโอ้ยสวัสดีจ้ะน้องล่านาง น้องล่านางไปไหนมา
ขับรถ
เออขับไปวนเล่นแน่
นี่น้องลานางขับรถ
โอ้โห
รถจากมีชัยนะ
มีชัยรถเช่า เดี๋ยวไปขอสปอนเซอร์เจ๊ให้ ใครมาถ้าแขกมาเช่ารถร้านเจ๊นะ เจ๊หัวดีใจตายเลยนะอืมเป็นไงขับนิ่มวะ
โดย
เอาสักคันวะ
เอา
เออ
เออ
เอาแห้งบ่มีรถครับ
เอาจริงเหรอ อ๋อว่ามีรถขับนะ อนาคตเจ้ามีแน่นอนรถขับเด้อ บอกต้องเอารถจักรแล้วต้องเอารถยนต์แล้ว เออ เออ ต้องมีสปอนเซอร์ซื้อมาให้ <laughs> เออล่านางนะ เอายืนเลย <laughs> เอาจริงๆน้องเหมือนหุ่นยนต์เลยตอนนี้นะ <laughs> ดึงในขยับตัว <laughs> เออถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้โห นี่ครับ มาถึงบ้านนาโพแล้วถ้าไม่เจอน้องล่านางนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะ อืม ถ้าอยากจะมาถึงนาโพต้องมาบ้านน้องล่านางมา อุดหนุนกินแจ่ว <laughs> ได้ไปทำทำใสอยู่เนี่ยเมื่อกี้นอนเหรอ ตอนก่อนพี่มาเนี่ย
นั่ง
อ๋อ
นั่งเล่นโทรศัพท์
อ๋อนั่งเล่นโทรศัพท์อืมอัพคลิป YouTube บ้างบ่
โดย ถ่ายอยู่
อ๋อช่วงนี้ทำลงบ่อยบ่
สองมือ
สองมื้อลงครั้งอืมใครอยากดูคลิปน้องก็ไปติดตามที่ YouTube
ลานนาสาวหินบูน
อ๋อลานางสาวหินบูนเนาะอืม นี่ครับน่ารักมากๆเลยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> เออเดี๋ยวไปถ่ายถ่ายรูปก่อนนะเดี๋ยวกล้องใหญ่แป๊บนึง สวัสดีน้องล่านาง ไปเดินนำไปดิเดินนำเดินนำสวัสดีครับวันนี้ทุกคนเราจะ ให้น้องล่านางพาไปชมบรรยากาศหมู่บ้าน นาโพไปเดินนำไปก่อนเลยไปเดินนำมาก่อน เอาไปเดินไปพร้อมกัน ทุกคนนี่คือ หมู่บ้านนาโพ แล้วผมก็อยู่กับ ไอ้ก้าว
ไอ้ก้าวมาแวว
ไอ้ก้าวมาแวว ไปไปแล้วด้วย <laughs> ยังยังบอกไป ไกลๆนู่นคือล่านางกำลังเดินมา คือ หมู่บ้านนี้บอกเลยทุกคนนาโพนี่แบบ สงบร่มเย็นร่มรื่นแบบร่มรื่นมากนะแล้วที่สำคัญเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดแม่น้ำเลย โอ้โห ไอ้ก้าวมาบ่อยครับ
โดยโอ้ชอบมากเลย
ชอบมากเลยนะ
อืมสาวบ้านนี่นะ
นะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าสาวบ้านนี้งามจริงนะ
เห็นหลายคนอยู่นะ
เออเห็นหลายคนอยู่นะแล้วก็ที่สำคัญคือ แบบอัธยาศัยดีด้วยนะ ไป